ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็อยู่มาบ้ามานานะคะ นาต้นไทรค่ะ
นาต้นไทรก็เห็นคันเขื่อนตรงนู้น
นี่ไงต้นไทร นี่ไง
ไม่ใช่คัน
ต้นไทร
นี่ต้นไทร
เขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยชะโนด
เขาเรียกสั้นๆว่าคันเขื่อนนะ
ใช่
แล้วก็มา
คันเขื่อน
ดูด
อ่างเก็บน้ำ
น้ำเก็บ ดูดน้ำเอาปลาค่ะ
ห้วยชะโนด
ดูดน้ำเอาปลา
ตรงนั้น ก็คือ
อ่างเก็บน้ำห้วยชะโนด
เป็น คันเขื่อนนะคะ
ห้วยชะโนด
พ่อถ่ายคันเขื่อนนะ
คันเขื่อนตรงนู้น
และตรงนั้นก็คือ ตรงที่เล็กที่สุด
ถ่ายหาด้วยพ่อ
ตรงไปข้างหน้าแล้วมันก็จะเล็กลง
ถึงแล้ว
กินหน่อย
มานาคุณปู่มาทำอะไร
กินหน่อย
มาดูดน้ำแล้วก็ เก็บปลา
กินด้วยอุ้ยกินไม่แบ่งเลย
เดี๋ยว